สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการขึ้นดอกใหม่ของ อีซูซุ นะครับตัวนี้เป็นรถสิบล้อใหญ่นะครับโน่นดูความยาวใหญ่นะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าดอกหายหมดนะครับช่างกุญแจเอชินมาบริการถึงที่หน้างานนะครับ ไม่ต้องลากไม่ต้องจูงนะครับรถคันใหญ่จูงไม่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องมีการรื้อการถอดใดๆในรถเลยนะครับรถไม่เกิดความเสียหายไม่เกิด สีไม่เกิดถลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาหาค่ารหัสด้วยคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็สั่งตัดด้วยเครื่องที่ทันสมัยนะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเอาสามดอกนะครับตอนนี้เราก็ยังสั่งตัดด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่เนาะเสร็จแล้วเราก็จะให้ลูกค้าไปลองเลยนะครับว่าของเราเนี่ยใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ใช้เวลาตัดก็ประมาณสองนาทีนะครับหลังจากที่ได้รหัสมาแล้วนะครับ นะครับรอเครื่องนิดนึงนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายเรียบร้อยดอกที่สองนะครับนี่ ปัดหน่อยปัดหน่อย นะครับเสร็จแล้วเราก็หาหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมแล้วไปไหนแล้วพี่หกเหลี่ยมอยู่นี่โอ้แก่แล้ว อะไรพี่ไปลองเลย ตัดหกเหลี่ยมบางนิดนึงนะครับ อ่าลองเลยครับว่าหมุนได้จริงปิดประตูก่อนเลยปิดประตูโชว์นะครับมาแล้วรถล็อกอยู่นะครับ โอ้โหเลื่อนเปิดนี่ล็อกโชว์เลยครับบิดโอ้โหคอหน่อยคอหน่อยอ่าพี่บิดคอเลย เราไม่ถึงเมื่อกี้ โอ้สตาร์ทเรียบร้อยครับเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการขึ้นดอกใหม่ของ อีซูซุรถสิบแปดล้อนะครับไม่ต้อง อ่ามีงานเข้าอีกแล้วครับของเราไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอดนะครับจบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาก็สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สองนะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ หมดเลยรถโมบายแล้วนะครับ